มีอย่างหนึ่งคือรู้ไหมว่าไอติม Wall's เนี่ยอยู่เมืองนอกไม่ชื่อไอติม Wall's
ชื่ออะไรวอล
รู้
มันชื่ออะไรแปลกๆอ่ะ
อ๋อเฮ้ย
ใช่ปะ
เวลาไปเจอที่
แต่เป็นโลโก้เดียวกันนะแต่เวลาอยู่เมืองนอกอยู่ยุโรปอยู่อเมริกาหรืออยู่ที่อื่นอ่ะไม่ใช่ไอติมวอลเว้ย
อืม เออไม่ได้ชื่อไม่ชื่อวอลแต่โลโก้เป็นวอล
โลโก้เป็น Wall's เว้ย
ใช่ใช่ใช่
ชื่อแบบไม่คุ้นชินเลยอ่ะ
ครับ
หมายถึงเป็นหัวใจแง่
เออ
ใช่แล้วสีแดงเหมือนกัน
แง่
ครับ
ผม search เลยผมอยากรู้
นั่นแหละ เคยเจอแล้วสงสัยว่าทำไมเขาเปลี่ยนชื่อนะ
ชื่อว่าโอ้ยมันมีหลายชื่อด้วย
ใช่ชื่อเยอะมาก
คือ Wall's เนี่ย มีชื่ออัลกิดา
อืม
เออ
ฟริโกอันนี้คือที่
อิตาลีป่ะ
ไม่ใช่อิตาลีอยู่นี่อันนี้ประเทศอะไร
ไม่ใช่
ไม่รู้
อันนี้ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
อันนี้โปรตุเกสและอันนี้อะไรสเปน
อืม
สเปนฟริโก
ในสเปนชื่อ
ริโก
เอออยากรู้เหตุผลทำไมชื่อหลากหลายขนาดนี้วะเขาไม่ซื้อชื่อแบรนด์ไม่ได้หรอวะเวลาเขาแบบ
ฟริโก
ไปขายตามประเทศต่างๆ
เขาจดแค่โลโก้ป่ะ
จดโลโก้เหรอ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เออ หรือว่าเอาแปลเป็นไอติมที่ง่ายที่สุดของแต่ละภาษา
แล้วทำไมบ้านเราเขียนติบอกขายที่กำแพงนี่เหรอ
วอล
ไม่น่าใช่นะพี่มันคือ Wall's apostrophe S อะ
แปลว่าอะไร
ของคุณวอล เจอกันหน้าวอล
วอลดิสนีย์
เฮ้ยไม่ใช่
ประมาณนี้
เค
เนาะ